ผู้ป่วยบางคนมานอนโรงพยาบาลนะครับ ไม่มีอาหารครับ ไม่มี เรื่องของการที่เรามีผู้ป่วยเยอะขึ้นเรื่อยๆซึ่งขณะนี้โดยพิษเศรษฐกิจก็ตามหรือแม้แต่ว่าหลายคนบอกว่าภูเก็ตเองเราก็อาจจะมีการท่องเที่ยวที่กลับคืนมาแล้วก็จริงนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีคนที่เหลื่อมล้ำหรือยังเข้าไม่ถึงบริการสุขภาพ
แม้ทางโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตจะได้รับการสนับสนุนจากสิทธิการรักษาพยาบาล และการสนับสนุนงบประมาณในการจัดหาบุคลากรและอุปกรณ์ทางการแพทย์จากอบจ.ภูเก็ต แต่เนื่องด้วยข้อจำกัดหลายอย่างที่ไม่สามารถครอบคลุมและดูแลพี่น้องประชาชนได้ทุกคน
กรณีผู้ป่วยที่เจ็บป่วยนะครับนะเราไม่สามารถที่เอางบประมาณเนี่ยครับไปสงเคราะห์โดยตรงได้ เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยทางผู้บริหารก็เลย ตั้งมูลนิธิโรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ตขึ้นมา มูลนิธินี้นะครับจะทำหน้าที่สำคัญที่จะคอยประสานกับพี่น้องประชาชนที่มีใจบุญสุนทานนะครับช่วยนะครับมาบริจาค เพราะเราเชื่อว่าตรงนี้จะไปออกมาเป็น ตัวอย่างง่ายๆนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่มีค่ารักษา และเอางบประมาณไปชดให้ไม่ได้ก็ต้องใช้เงินภายนอกอันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องปีหนึ่งก็ไม่น้อยครับแล้วก็มีมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็ขึ้นกับสภาพเศรษฐกิจด้วย แต่กันก็ยังมีส่วนนะครับบางครั้งเรามีเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างเนี่ยเรากว่าจะจัดซื้อตามระเบียบราชการเนี่ย บางทีก็สี่ห้าวันหกสิบวันหรือบางทีก็ใช้เวลาเป็นเดือนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องมือเหล่านี้ถ้าเราได้มีกองทุนหรือมูลนิธิผมอนุญาตใช้คำว่ามูลนิธิดีกว่านะครับเพราะปัจจุบันนี้เขาไม่ตั้งกองทุนแล้ว มูลนิธินี้จะทำหน้าที่ในการไปซื้อด้วยหลักเกณฑ์และระเบียบวิธีของมูลนิธิซึ่งมันรวดเร็ว นะครับโดยกรรมการเนี่ยซึ่งอันเนี้ยมันจะมีโอกาสเลือกสินค้าที่มีคุณภาพดีแล้วก็ ราคานะครับที่เป็นเหตุเป็นผลนะครับแล้วก็เอามาใช้ได้ทันท่วงที ส่วนเรื่องหนึ่งเราก็เจอปัญหาบ่อยมากนะครับผู้ป่วยบางคนมานอนโรงพยาบาลนะครับไม่มีอาหารครับ ไม่มีความสามารถที่ดูแลอาหารการกินตัวเองได้ แต่คนบอกอ้าวก็โรงพยาบาลมีอาหารสำหรับดูแลผู้ป่วยอยู่แล้วนะครับก็สำหรับบางคนนะครับที่พูดง่ายว่า มาโรงพยาบาลแล้วไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องใช้ การสงเคราะห์พวกนี้เข้าไปช่วยนะครับ
โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตจึงขอเชิญชวนร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสและสมทบเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เนื่องในครบรอบ สิบสาม ปี โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต โดยสามารถบริจาคได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศู ศูนย์ ห้าเจ็ดสี่หก ศูนย์สอง ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ห้าเจ็ดสี่หก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือบริจาคได้ที่โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต โทร ศูนย์เจ็ดหก สามห้าแปด แปดแปดแปด
โอกาส สิบสาม ปีโรงพยาบาลเรายืนมาถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ยอบจ.ก็คงจะต้องเดินหน้าต่อไปในการทำโรงพยาบาลให้มีคุณภาพ แล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลอื่นๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่แบ่งเบาภาระงบประมาณของราชการส่วนกลางนะครับเช่นของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยเติมเพิ่มนะครับ ในลักษณะที่ทำให้ประชาชนได้ครับการดูแลทั่วถึงอย่างเท่าเทียมแต่การเราก็ต่อยอดในบางกิจกรรมที่ทำให้การดูแลประชาชนภูเก็ตเนี่ยได้ตรงกับปัญหาความต้องการมากยิ่งขึ้นครับ